คุณอยู่ไหนอะครับ ผมอยู่หน้าร้านพรสลินนะครับ ใส่ชุดสีอะไรนะครับ ผมจะได้หาเจอครับผม
ชมพู่ใส่ชุดสีฟ้าค่ะ
คุณ
อยู่ไหนอะคะ
อยู่ไหนครับ
อ้าว
โห นี่หน้าเหรอเนี่ย
ชมพู่ไม่สวยตรงไหนอะสวยชมพู่ไม่สวยตรงไหนอะส่วนผู้ชายคนที่สองนะ
แตงโม ตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหนแล้วอ่ะ
เขาอยู่หน้าร้านแล้วล่ะ
จริงเหรอ แล้วตัวเองใส่ชุดสีอะไรมา
เขาใส่ชุดสีน้ำเงินติดโบสีชมพูอยู่ที่หัวข้างขวาด้วยจ้า
ใช่แตงโมป่ะครับ
ใช่ค่ะ
เสียเวลากู
ดูสิ แบนแล้วก็แบนอีกอ่ะเออ แล้วคนที่สามนะเพิ่งเจอสดๆร้อนๆเลยอ่ะ ชมพู่ไม่สวยตรงไหนอะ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 
ก็มึงไม่สวยมึงเป็นกะลี มึงสวยแบบกะลีมึงไม่ได้สวยแบบนางงามมึงจะได้ได้ยังไง